เอาละครับผม สวัสดีนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะฮะ ก็จะขออนุญาตพูดถึงปลั๊กอินตัวหนึ่งที่ตอนนี้เขาแจกฟรีนะ แต่ว่าไม่แน่ในอนาคตอันใกล้ไม่รู้จะใกล้เมื่อไหร่ <laughs> แต่เขาเขียนแล้วว่าจริงๆมันมีราคาของมันนะ เก้าสิบเก้า เหรียญ แต่ตอนนี้แจกฟรีไปก่อนนะครับผม รีบไปดาวน์โหลดมาเลยนะครับผม แล้วก็ทดลองใช้ตามดู แต่ถ้าเกิดสมมุติตอนนี้มันขายแล้วคุณก็ไปว่าดูวิธีการใช้งานตามไปแล้วกัน อ่ะโอเค ตัวนี้คือปลั๊กอินที่ชื่อว่า Apogee Soft Limit Apogee หลายๆคนคงคุ้นเคยกับการที่มันเป็น Audio Interface แต่ถ้าคนที่มีอายุสักนิดนึง <laughs> หรืออย่างผม Apogee เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเขาเริ่มต้นจากการที่ทำตัว converter จาก Analog ไปเป็นดิจิตอลก็คือยุคที่เรายัง mix กันบนบอร์ด พอ mix เสร็จแล้วเนี่ยเราจะต้องเป็นลงเครื่อง DAT นะครับผมหรือถ้าเกิดคุณจะยิงใส่ Protools แล้วก็ว่างไป Apogee ก็เริ่มจากการที่เป็นผู้ผลิต converter แล้วกัน ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะคือประธานบริษัทเนี่ยเป็นภรรยาของ engineer มือหนึ่งของโลกหนึ่งคน ที่ผมถือว่าเป็นอาจารย์ของผมเลยในการศึกษานะครับผมก็คือคุณบ๊อบเคลมเทนอาจจะไม่ได้ออกแบบเองแต่ว่าเป็นเรียกว่าเป็นที่ปรึกษาอย่างใกล้ชิดเลยนะครับผมปัจจุบันนี้บริษัท Apogee ทุกวันนี้จนกระทั่งมาผลิตปลั๊กอินเนี่ยแล้วก็มีอีกหลายตัวในบริษัทเขาเนี่ยคุณบ๊อบแกก็ยังออกหน้ามา <laughs> แกรู้สึกว่าสิ่งที่แก mix เนี่ย Analog แล้วเนี่ยไอการไปลงดิจิตอลเนี่ยยังยังสู้ไม่ได้กับการที่ลงเป็นม้วนเทปจริงๆเนี่ยแล้วเอาไปทำ mastering ทีหลังหรือแม้กระทั่งการที่คุณจะไปอัดเสียงลง Protools เนี่ยเสียงมันยังไม่ค่อยได้เว้ยมันยังสู้การอัดเทปไม่ได้เว้ยอ้าวโอเคทีนี้ Apogee เนี่ยเขาก็ผลิต converter ขึ้นมาใช่ไหมเขาก็รู้สึกว่า character หนึ่งเนี่ยที่ในเทป Analog มีเนี่ยคือว่าเวลาที่คุณอัดไปแรงๆขึ้นเรื่อยๆเนี่ย wave มันดังขึ้นเรื่อยๆสมมติสเกลร้อยนะเก้าสิบ เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบสอง เก้าสิบสาม เก้าสิบสี่ เก้าสิบห้า เก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้า ร้อยแตกเลยแต่ Analog เนี่ยพอมันเริ่มสัก เก้าสิบ เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบสอง เก้าสิบสาม เก้าสิบสี่ เก้าสิบห้า เก้าสิบห้าจุดห้า เก้าสิบห้าจุดเก้า คือมันมีความแบบอิ่มตัวซึ่งมันรองรับอยู่ คือ Analog เนี่ยมันไม่ได้แบบปล่อยมันเลยวิ่งมันเลยแล้วก็แตกไปเลยเปล่า มันเหมือนกับมันแบบมีนวม <laughs> มีหมอนกั้นอยู่นิดนึง ซึ่งไอ้ character เนี้ยทำให้เวลาอัดเสียงในเทป Analog เนี่ยมันอาจจะอัดได้เลเวลสูงหน่อย เพราะต่อให้คุณอัดไปแรงๆเนี่ยเทป Analog ที่มันอัดเสียงกลองเสียงกีตาร์เสียงร้องของคุณไปเนี่ยมันก็จะมีไอตัวที่เหมือนกับกั้นไว้นิดนึงเป็นหมอนนิดนึงสิ่งที่ผมบอกคือไม่ได้วิ่งทะลุทะลวงแตกเลย หรือพอคุณทำ master เสร็จคุณจะลงตัว master เนี่ยที่คุณเสร็จแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้แบบแตกมาทีเดียวนะครับผม character นี้แหละคือสิ่งที่ทำให้ Apogee สร้างฟังก์ชันที่เรียกว่า soft limit สำหรับ converter ของเขาซึ่งวันนี้เนี่ยเขาก็ได้เอาไอ้ฟังก์ชันนั้นใน converter มาทำเป็นปลั๊กอิน soft limit ก็คือพอเสียงมันใกล้ๆจะถึงร้อยแล้วอะแตะสเกลร้อยแล้วอะมันจะเหมือนกับโดน compress หน่อยๆ หัว wave เหมือนเป็น wave เสียงร้อง wave กลอง wave กีตาร์ก็แล้วแต่เนี่ยทำจัดการในพวกนี้ให้มันไม่พุ่งทะลักทลายแตก คุณก็จะสามารถดัน master ดังขึ้นก็ได้ หรืออย่างน้อยไม่ให้เกิดอุบัติเหตุประเภทว่าวิ่งมา แปดสิบ แปดสิบ ตลอดอยู่ดี peak มาร้อยหนึ่งเลย พอมันมี soft limit เข้าช่วยเนี่ยพอมันจะไปร้อยหนึ่งปุ๊บมันจะเป็นแบบแค่ เก้าสิบเก้า เก้าสิบหก พอมันมันเป็น plug in ปุ๊บเราจะมาใช้งานยังไงได้บ้างมาไล่กันไปเลย ก็จะมีมิเตอร์ข้างบนเนี่ยคือเป็น input ตรงนี้เป็น soft limit ก็คือโชว์ให้คุณดูว่าคุณกำลังถูก compress หรือถูกตบ peak ลงแค่ไหน อารมณ์คอมเพรสเซอร์นั่นแหละ output คือสัญญาณที่วิ่งออก เดี๋ยวคุณสังเกตนะว่าข้างบนมันจะแรงกว่าข้างล่าง Auto Make Up ก็คือ Make Up Gain ในคอมเพรสเซอร์ทั่วๆไปแหละ ทีนี้อันนี้ก็คือแทบจะเรียกว่ามันคือตัว limiter หรือตัวคอมเพรสเซอร์นั่นแหละที่คุณมีอยู่แล้วแหละ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวถ้า Input เข้ามาคุณอาจจะเห็นว่าบางครั้งสมมติมันแตะแดงนะ แต่พอคุณดูที่ Output เฮ้ย ถ้ามันไม่แรงสุดๆจริงนะ มันก็ไม่แตะแดง ตัว Drive ก็คือเพิ่ม gain ตัวนี้เพื่อให้ level มันแรงขึ้นด้วย Over Sampling ก็มีคูณสี่คูณแปดคูณสิบหก Over Sampling เป็นการทำงานที่มันจะใช้ ซี พี ยู เยอะขึ้น มันจะมี latency นิดหน่อย เพราะว่าสิ่งเกิดขึ้นคือมันจะเป็นการคำนวณที่เราไม่ได้แค่เอาตัวเลข wave จริงๆ มาคำนวณเฉยๆแล้ว พอคูณสี่คูณแปดคูณสิบหกเนี่ยคือมันเหมือนเบิ้ลตัวเลขขึ้นไป สมมุติศูนย์ถึงร้อยคุณเอาสามไปหาร คุณจะได้ สาม สามจุดสามสาม คุณก็เก็บได้แค่ สามสิบสาม แต่ถ้าเกิดคุณขยายเป็นพัน มันได้แหละ สามร้อยสามสิบสามจุดสาม อันนี้ผมอธิบายให้เข้าใจง่ายๆว่ามันทำให้เราเก็บเสียงได้ละเอียดขึ้น ถ้าคุณลองกดดูคุณจะรู้สึกได้เลยว่าเสียงมันอาจจะแบบเฮ้ยละเอียดขึ้นฟัง smooth หูขึ้น แต่ที่ผมบอกคือถ้าเครื่องไม่ไหวกดไอ้ตรงนี้มีโอกาสครับที่ ซี พี ยู จะ overload แล้วตรงนี้ soft limit พูดง่ายๆคืออันนี้คือ threshold ของการ compress นั่นแหละ ซึ่งปกติมันจะตั้ง default ไว้ที่ลบหกเออผมเล่นไปแล้วคือผมตั้งแค่ลบสามคิดง่ายๆนะ คุณอยากจะให้มันเกิดอาการ soft limit ตั้งแต่ความดังเท่าไหร่ ลองลบหกก่อนได้ลบหกก็แสดงว่าพอสัญญาณคุณมาเริ่มไล่มาเลยนะลบเก้าลบแปดลบเจ็ดพอเริ่มลบหกปุ๊บ มันจะเกิดอาการนั่นแหละ เอาหมอนมากั้นที่ผมบอกไม่ให้มันมีทางทะลุทะลวง แต่ถ้าคุณอยากให้มันเอฟเฟกต์มันน้อยหน่อย คุณก็จะเป็นเป็นลบสามนี้ก็ได้ นึกถึง threshold ของการคอมเพรสเซอร์นั่นแหละนะครับผมแล้วก็สุดท้าย output ถ้าคุณกด auto make up ก็คือมันก็จะคำนวณว่าถ้าเกิดคุณยิ่งกด soft limit เยอะ คือเหมือน compress เยอะ มันก็จะชดเชย gain อัตโนมัติ บอกแล้วโดยภาพรวมแล้วมันก็คือเหมือน limiter หรือ compressor ที่คุณใช้อยู่แล้วนั่นแหละ Auto Make Up เนี่ยมีข้อดีข้อเสีย ถ้าคุณกด on อยู่ ผมบอกได้เลย ยังไงคุณต้องรู้สึกว่าเสียงดีขึ้นแน่นอน เพราะอะไร เพราะมันตบลงปุ๊บแล้วมันจะแอบดันทุกอย่างขึ้นปุ๊บเนี่ยมันจะรู้สึกโดยอัตโนมัติว่าโอ้โหทำไมมันดูแน่น เพราะจริงๆ มันจะเพิ่มความดังให้คุณไม่มากก็น้อยเพื่อชดเชยไง เพราะปกติเวลา compress ปุ๊บพอมีหมอนมากั้นปุ๊บมันจะดูเหมือนเบาลงนิดหนึ่งแน่นอน แต่ถ้าคุณกด Auto Make Up ปุ๊บพอมันตบมาปุ๊บมันแอบยกขึ้นให้เลย ซึ่งปล่อยไว้ไม่ได้เสียหายหรอก ถ้าคุณแน่ใจว่าสิ่งที่คุณได้รับเนี่ยคุณแปลความให้ถูกแล้วกัน แต่ถ้าสมมติคุณอยากให้ชัวร์คุณเอา Auto Make Up ออกแล้วคุณปรับตรงนี้ให้เรียบร้อยก่อน คุณจะรู้สึกว่าผลการใช้งาน Soft Limit เนี่ยมันให้ผลยังไงกับเสียงบ้าง โอเคนะ เสร็จปุ๊บแล้วถ้าคุณโอเคปุ๊บเนี่ยคุณค่อยกด Auto Make Up เพื่อให้มันยกเสียงให้ดังขึ้น เพราะฉะนั้นโดยความรวมแล้วเนี่ยก็เลยทำให้ Converter ของ Apogee สามารถรองรับสัญญาณได้โดยไม่แตกหรือรองรับได้มากขึ้น เพราะพอคุณอัดสัญญาณเข้ามาแรงๆหัวกระเดื่องเสียง Attack เร็วๆ มันถูกกดไว้เนี่ยคุณก็อาจจะเพิ่ม gain ได้ไง หรือถ้าในเคสนี้คุณก็เพิ่มสัญญาณ drive หรือคุณจะแค่เป็นว่าที่คุณ mix มาแล้วเนี่ยไม่แตกทะลุทะลวงไปเลยเพราะถูกตัวนี้กั้นไว้ ทีนี้เดี๋ยวมาทดลองใช้งานจริงกันเลย คุณค่อยไล่ดูไปแล้วกันอ้าวเราดูนะครับ
I'm just killing time waiting for the sickness to take me away. And I won't fight it. I don't need no more than I already got.
เมื่อกี้ Input มีความแดงเกิดขึ้น แต่พอ Output ไม่แดงแล้ว Soft Limit ก็คือมีการ Compress หัว wave ไว้พอสมควร ผมแอบ Drive นะครับผมขึ้นมาอีกประมาณหนึ่ง ดี บี นะครับผมแล้วก็ตรงนี้ผมปรับไปให้ลบหกก็คืออย่างที่ผมเล่าไปแล้วคือสัญญาณเมื่อไหร่ที่มันเกินลบหกปุ๊บมันจะเกิดการ Soft Limit ทันที ถ้าคุณสังเกตดูคุณจะรู้สึกว่าพอคุณกด Soft Limit กลองแน่นอนพวก Attack บางอย่างเนี่ยมันจะถูกหั่นหายไป อย่างกลองเนี่ยที่มันเป็นตึกขึ้นมาเลยเนี่ยหัวมันจะถูกตัดไปนิดนึง แต่ในทางเชิงจิตวิทยาของหูเรา เราจะรู้สึกว่าเหมือนมีนวลขึ้น ซึ่งอันนี้เป็นเอฟเฟกต์อย่างหนึ่งอย่างที่ผมบอกแล้วนะคุณบ๊อบเกมเทนแกชอบความเป็น Analog มาก เพราะนั่นคืออันนี้ไม่ได้เป็นผลในเชิงแค่ที่กั้น peak ไว้อย่างเดียวนะ มันก็คือรสชาติอย่างหนึ่งของความเป็น Analog นั่นเองนั้นคุณอาจจะรู้สึกว่ามันนวลขึ้นมันดูกลมเข้ากันขึ้นเพราะอะไรฮะ เพราะ attack มันถูกหั่นหายไปให้มันดูไม่กระแทกกระทันเข้ามาเนี่ย คุณเลยจะได้ยินว่าเนื้อเสียงเนี่ยมันมีการแบบอ้วนขึ้นนวลขึ้น ถ้าคุณฟังเผินๆพอคุณกดโดยไม่ต้องทำอะไรเลยนะ เสียงมันถูกยกขึ้นมาข้างหน้าเลย แต่คุณก็ต้องไปใช้ให้ดี เพราะถ้าเกิดคุณใช้มากไป สิ่งหนึ่งที่จะหายไปคือ attack เพราะนั่นคือถ้าเกิดคุณทำอะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกว่ามันอยากมันกระแทกกระทันออกมาเนี่ย มันอาจจะกลายเป็นดู soft ไปหรือเปล่า คุณก็ต้องลองไปใช้เองนะผมแล้วคุณก็รีบไปดาวน์โหลดมาใช้ตัวเองนะครับ ไปลองเล่นกันดูแล้วกันนะครับผมแล้วไว้เจอกันใหม่ครับ